นี่เป็นด้านหน้า National Memorial นั่นเป็นด้านใน นึกว่าไม่มีคนเข้ามาก็คนเยอะเหมือนเดิม ขับรถมา ไม่ค่อยมีรถ แต่เข้ามาแล้วคนก็มากมาย นี่ก็คืออเมริกา Information Center and Bookstore
You guys go that way, I'll check on something.
ฮะ
ก็บอกให้เราไปกัน
อ๋อ
ลุงบิวก็จะอยู่ดูอะไรหน่อย
อ๋อ นี่ก็เป็นทิศทางที่เดินเข้าไปจะเห็นความสง่างามของสี่ประธานาธิบดี ที่แกะสลักไว้บนยอดเขา ความจริงเราขึ้นมาอยู่บนนี้ก็เป็นยอดเขาอยู่แล้ว ยังมียอดเขาของยอดเขาอีก มีคนที่เข้ามาอยู่มาดู นี่คือความ สำคัญที่คนอเมริกันให้กับสี่ประธานาธิบดี ที่ทั้งเป็นผู้บุกเบิก เอกราช รักษาและ อิสรภาพเหมือนกับเป็นสี่หลักการของประเทศ สี่ท่าน เป็นใครเป็นคน นี่ก็เป็นคน sculpt by his son ลูกชายเขา ลินคอล์น บอร์กัม บุคคลที่เป็นผู้ก่อสร้างนี่ก็ล็อกไว้ว่าเป็นใครบ้าง gift shop ร้านอาหาร โอ้มีตลาด คึกคักมากข้างในนี้ ร้านอาหารเต็มไปหมด เดี๋ยวช่วยถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเลย